เครื่องตัดหญ้าแบบ เดินตามนะครับ เดินตามหรือเดินสายนั่นแหละนะครับ พื้นฐานที่เอาเครื่อง Honda จี เอ็กซ์ มาวาง เจ้าของแจ้งว่า ตัดตัดไปกำลังเพลินนะครับ แล้วมันก็แงบไปเลย ไม่ติดอีกเลยนะครับ แล้วก็ เข็นมาหาผมนะครับ ผมก็ตรวจเช็คเบื้องต้น ลองดึงดู เอามือหมุนดูนะครับ ก็ปรากฏว่ามันไม่มีกำลังอัดนะครับ เปิดดูแล้วก็ กระเดื่องอะไรก็ยังทำงานอยู่ วาล์วไม่ยันนะครับ แต่กำลังอัดไม่มี ก็กดติดตามไว้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวจะมาตรวจเช็คกันว่าที่มันไม่มีกำลังอัด แหวนหักลูกแตกวาล์วรั่ววาล์ว เป็นตามุดหรืออะไรแบบไหนนะครับ มันไม่เกิน ความสามารถของคนหรอกครับ เพราะว่าคนเป็นผู้ผลิตคนสร้างมันขึ้นมานะครับ กดติดตามไว้ครับ อี พี ต่อไป